สวัสดีในค่ำคืนนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดจุดธูปรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยในค่ำคืนในวันอ่าในงวดวันที่สิบหกนะคะตุลาคมในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าอ่าฝากกดแชร์ให้ด้วยนะทุกคน เลขธูปของเราวันนี้จุดธูปกันนะคะค่ำคืนพิเศษนะคะโค้งสุดท้ายเผื่อใครที่แบบว่าเอาไปซื้อทันนะทุกคน แนวทางลงให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะลงให้อีกรอบนึงเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวให้ดูกันว่าแนวทางให้เป็นเลขอะไรนะคะจะมาตรงกันกับเลขธูปไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมีสตินะคะในการซื้อเลขซื้อหวยนะคะลุ้นโชคกันไปพอแบบ ได้น้ำจิ้มนะเธอ <laughs> เออนะคะ ดีนะคะนางไม่ซื้อเลขอ่า เลขห้องคอนโดนางด้วยนะคะไม่งั้นนางจะได้ขายคอนโดด้วย <laughs> นางก็จะเน้นเป็นป้ายทะเบียนรถนะคะเพราะฉะนั้นคือป้ายทะเบียนรถนำโชคนางบ้านอย่างนี้นะคะเออคันข้างหน้าก็ตรงใจไง อุ้ยเก้าสี่เธอนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยคนดูสวัสดีด้วยนะคะอย่ามัวแต่หัวเราะกันนะคะให้ดูเลขดูหวยกันด้วยเนาะดูเลขดูธูปกันด้วยนะคะไปซื้อกันให้ทันนะคะ ตรงกับเลขอั้นก็อย่าว่ากันนะคะเพราะไอติมไม่ได้เป็นคนขายนะคะไอติมเป็นคนให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าซื้อไม่ได้ไปตรงกับเลขอั้นก็ไปด่าเจ้ามือนะคะทุกคนอย่ามาด่าฉันนะคะว่าเออซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้เลยเลขอั้นนู่นนี่นั่นนะคะตบปากนะคะเพราะว่าคืออันนี้เป็นคนให้นะคะ เออถ้าบ่นบ่นกับเจ้าเจ้ามือนะคะว่าทำไมถึงไม่รับนะคะ เออเลขสวยเนาะเก้าสี่ <laughs> อุ้ยซื้อไม่ได้เลยซื้อไม่ได้เลยเลขอั้นโอ๊ยให้มาก็เลขอั้นซื้อไม่ได้เลยนะเธอจะมาบ่นใส่ฉันนะคะฉันไม่ได้เป็นคนขายนะคะจะไม่ใช่เจ้ามือนะคะ อุ้ยเลข เนี่ยคืนนี้สำนักหมอดูเขาก็เริ่มปล่อยกันละวันนี้เขาเริ่มปล่อยแล้วว่าราศีไหนจะถูกหวยนะเขาเริ่มปล่อยแล้วนะคะ เออพอมาโดนราศีตัวเองปุ๊บเนี่ยคือใส่เลยเต็มที่นะคะเออหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในปฐพีดวงขึ้นนะคะราศีราศีนี้ที่หนึ่ง นะคะมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง นะคะ นำใส่เต็มที่เลยนะคะเพราะว่าทุกสำนักปล่อยมาราศีไม่ตรงกันสักราศีเลยนะคะ อีกสำนักหนึ่งราศีกันอีกสำนักหนึ่งราศีตุล นะคะ เออ ก็นำใส่เลยนะคะมันก็ตรงกับราศีของเราปุ๊บเราก็นำใส่เลยจากที่ไม่เล่นไม่เล่นปู่เอ้ยขนลุกคักนะคะมาเห็นราศีตัวเองนำใส่เลย <laughs> หมอดูก็ขยันนะหมอดูก็ขยันให้นะราศีนะคะเออบางทีก็ไปดูสำนักอื่นด้วยนะคะราศีนะคะเออว่าจะให้อะไรนะคะไม่ใช่ให้สุ่มสี่สุ่มแปดนะคะเออ อีกเพจหนึ่งให้ราศีหนึ่งอีกเพจหนึ่งให้ราศีหนึ่งไม่ได้นะคะทุกคน นะคะมีสิบสองเพจเท่ากับสิบสองราศีไม่ได้นะคะเออ <laughs> เลขจะมาอ่าเลขวันเกิดนะคะเลขบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ทะเบียนรถอะไรเงี้ยเนาะเออก็นำใส่สู้ตาย ขอให้ฉันโชคดีไปสันนะคะ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่าที่สองที่สามนะคะเพราะรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่แล้ว อุ้ยเลขอะไรเนี่ยเก้าสี่อะไรคะเนี่ย ทุกคนคิดว่าเป็นเก้าสี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะ เขาดิวกับเจ้ามือไว้หรือเปล่า <laughs> ว่าราศีไหนเนาะเออ ทุกคนฝากเข้ากลุ่มด้วยลิงก์ด้านล่างนะคะเอออย่ามัวแต่หัวเราะเพลินกันนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างด้วยนะจ๊ะ เข้ากลุ่มเข้าอะไรกันไปนะคะพรุ่งนี้ก็มีลาวด้วยนะคะพรุ่งนี้มีทั้งไทยทั้งลาวด้วยฉันเหนื่อยมากเลยนะคะแต่แต่ละอย่างนะคะ รบกวนปู่แล้วรบกวนปู่อีกนะคะจุดธูปไทยเอ่ยแล้วมาจุดธูปลาวอีกสับสนปนเปกันไปหมดแล้วทุกคนนะคะเออ เธอไม่คิดว่าปู่ย่าท่านเป็นอัลไซเมอร์บ้างเหรอคะเออ ท่านก็จะมึนๆงงๆสักนิดนึงนะคะเพราะว่าขอแล้วขออีกนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีทั้งฮานอยลาวไทยนะคะเออมีสามหวยใหญ่รอ standby รอในวันพรุ่งนี้นะคะเออ สองพันหนึ่งร้อยคนดูฝากกดติดตามด้วยนะ เก้าสี่อะไรเก้าสี่ศูนย์สิ วาย เก้าสี่ศูนย์ ตรงกับเลขที่จุดเลยเก้าสี่เก้าเลิศนะคะ เนี่ยแหละนะคะนี่คือตัวอย่างของคุณคุณเก๋ไก่นะคะเออบอกว่าตรงกับเลขที่จุดเลยนะคะจากที่จะซื้ออยู่แล้วสิบบาทคูณสิบบาทนะคะตอนนี้เริ่มละนะคะ เออเริ่มดูเงินในบัญชีแล้วนะคะว่าสามารถใส่เพิ่มไปได้อีกเท่าไหร่ นะคะเพราะว่าตรงนะคะเลขตรงกับเลขธูปที่จุดได้ที่บ้านนะคะเออ ตอนแรกจะใส่อยู่สิบบาทสิบห้าบาทนะคะตอนนี้เริ่มดูละนะคะเริ่มดูยอดตัวเองละนะคะว่ามันสามารถเพิ่มเติมไปได้อีกเท่าไหร่ดีนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะที่เราได้ให้ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะว่าตรงมากเลยตรงใจเวอร์ นะคะ เออ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นนะคะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนะคะ <laughs> เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นลอยละยี่เนาะ โหเก้าสี่อุ้ยเก้าสี่ศูนย์จริงๆด้วยเธอ ปู่บอกงงแล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับเลขไทยของไอติมนะคะซึ่งก็จะไม่มีความตรงเลยนะ <laughs> นี่ทุกคน นะคะเลขทูปอยู่ในแก้วแชมเปญนะคะ เลขทูปอยู่ในแก้วไวน์เนาะ แก้วแชมเปญนะคะ เป็นแก้วแชมเปญมินิเนาะ นี่นะคะ ขนาดแก้วจุดธูปก็ยังหรูหราหมาหอนนะคะทุกคน นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องแพงอยู่แล้วนะคะเก้าสี่ศูนย์ทุกคนค่ะเลขธูป นะคะ <laughs> บ่ายตื่นเต้นเนาะเออ เย็นเย็นกู้เงินนะคะเออ รัฐบาลไทยนะคะนี่ให้ห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าทุกคนค่ะ เย็นปาร์ตี้ค่ะนะโอเครู้เรื่องนะคะ นี่ ตรงกับเลขทูปไหมนะคะว่าทำไมคนในรูปทำไมหน้าขาวเลยหน้าขาวซิดมากเลยหน้าขาวจนหลอนนะคะทุกคนค่ะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้นะเออนี่ นี่ อ่ะนี่นะคะห้าหนึ่งสามสามหนึ่งห้านะคะให้เม็ดเดียววัดดวงไปเลยค่ะเพราะว่าไหนๆให้ให้เยอะก็ไม่มาแล้วก็ให้เม็ดเดียวไปเลยนะคะทุกคนค่ะนี่ นะคะให้เม็ดเดียวไปเลยสามหนึ่งห้านะคะเพราะให้เยอะเต็มหน้ากระดาษแล้วก็ไม่มานะคะอืมก็ลองให้เม็ดเดียวดูนะ สามหนึ่งห้านะตัดเล่นไปเลยนี่ค่ะนะคะ นี่ ให้เต็มหน้ากระดาษแล้วนะคะให้ประมาณร้อยคู่แล้วก็ไม่มานะคะทุกคนค่ะก็ลองก็ลองให้ดูนะคะ สามหนึ่งห้า เม็ดเดียว นี่อ่ะทุกคนค่ะขอให้โชคดีนะคะพรุ่งนี้ ขอให้รางวัลใหญ่เป็นของเรานะคะถูกสองตัวสามตัวกันเนาะ